การออกแบบโครงสร้างอาคารวัสดุเพื่ออาคารที่มั่นคงแข็งแรง กฎกระทรวงกำหนดการออกแบบโครงสร้างอาคารและลักษณะและคุณสมบัติของวัสดุที่ใช้ในงานโครงสร้างอาคารพุทธศักราช 2566 ได้กำหนดหลักเกณฑ์การออกแบบโครงสร้างอาคารที่ให้ความสำคัญและใส่ใจรายละเอียดเพื่อให้อาคารมีความปลอดภัยต่อผู้ใช้อาคาร โดยวิธีการออกแบบและคำนวณโครงสร้างอาคารนั้น ผู้ออกแบบและคำนวณต้องคำนึงถึงความมั่นคงแข็งแรงของอาคาร และส่วนต่างๆของอาคาร ไม่ว่าจะเป็นน้ำหนักบรรทุก แรงลม แรงสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหวที่มากระทำต่อโครงสร้างอาคาร รวมถึงวัสดุที่ใช้ในงานโครงสร้างอาคาร และการทนไฟของวัสดุก่อสร้าง ซึ่งกฎกระทรวงฉบับนี้ได้กำหนดคุณภาพวัสดุ วิธีการและเกณฑ์การออกแบบวัสดุที่ใช้ในงานโครงสร้างอาคาร ไม่ว่าจะเป็นวัสดุไม้ เหล็ก โครงสร้างรูปพรรณ อิฐหรือคอนกรีตบล็อกประสานด้วยวัสดุก่อ คอนกรีต คอนกรีตเสริมเหล็ก หรือคอนกรีตอัดแรง โดยจะต้องพิจารณาให้เป็นไปตามที่ประกาศกำหนด นอกจากนี้ยังได้กำหนดการทนไฟของวัสดุก่อสร้าง โดยส่วนประกอบช่องทางหนีไฟ หรือโครงสร้างหลักสำหรับอาคารที่มีความสูงเกิน 3 ชั้น ต้องเป็นวัสดุไม่ติดไฟ รวมทั้งยังต้องมีอัตราการทนไฟ เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนด เพื่อให้การใช้งานอาคารเกิดความปลอดภัยสูงสุดต่อผู้ใช้งาน และยังช่วยลดความสูญเสียได้ หากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น ประชาชนอุ่นใจ อาคารปลอดภัยได้มาตรฐาน กรมโยธาธิการและผังเมือง กระทรวงมหาดไทย